ครับผมเช้านี้เราก็อยู่กันที่ ปลายหาดบางแสนเช่นเดิมนะครับผมตรงจุด free zone ล็อกที่แปด เดี๋ยวช่วงแรกๆเดี๋ยวผมจะ นั่งจิบกาแฟ ก่อนนะครับเป็นการวอร์มเครื่องกันก่อนที่จะเดินดูริมหาดบางแสนกันเล็กน้อย พร้อมเดิน ดูทะเลในเช้านี้กันแล้วนะครับผม ตื่นมาทำอะไรแต่เช้า ทำงงทำงานสิครับ <laughs> เริ่มร้อนเงินแล้วเนี่ย สวัสดีครับพี่เร็กซ์ สวีดัสสวัสดี ดูโซน โซนนู้นยังหมอกครึ้มอยู่เลยนะเนี่ย เขาฉลาก ช่วงเช้านี้น้ำขึ้นครับพี่เล็กน้ำขึ้นมา โอ้โหใครปล่อยซีนนกพิราบบินเนี่ย อือหือ นี่เจ้านกตัวนี้ก็ไม่กลัวอะไรเลย มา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 เดินมามาสิ เขาก็เริ่มขนพวกเก้าอี้พวกอะไรมาแล้วนะครับผมเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ปลายหาดบางแสนแล้วนะครับกำลังจะเข้าไปสู่โซนแหลมแท่นแล้ว ตรงระเบียงที่ยื่นลงไปในทะเลนั้นจะเป็นโซนแหลมแท่น อ๋อจริงๆมันจะมีฝูงปลามันมันมาเป็นฝูงนะเหมือนคลื่นเลย แล้วพอมันกระโดดทีมันกระโดดเป็นโอ้โหเป็น พันๆตัวนะครับผม แต่จังหวะนั้นมันไม่ค่อยอยู่ใกล้ฝั่งอ่ะมันจะอยู่กลางๆแต่บางครั้งนี่ผมจะเจอตอนที่มันกระโดดขึ้นมาจากน้ำนะแบบเยอะมากเลย ช่วงนี้น้ำนิ่งๆมันขึ้นมา มันก็จะใส โซนนี้ก็โซนแหลมแท่นแล้วนะครับผม ประมาณแหลมแท่นล็อก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับผม มา เดินทั้งวัน ก็จริงๆท่านมีหาดก็จะเอาเก้าอี้มาตั้งแต่ไม่ สะพายไปสะพายมา ตัวร้อยกว่าบาทเองนะตัวเก้าอี้ตัวนี้ ลองทำอันนี้ดูอยู่นะครับผมตอนนี้กำลังจะเขียน หนังสือ TikTok Shop ก็เลยทดลองระบบเกี่ยวกับการทำ TikTok TikTok ต่างๆนานา แล้วก็ มันเขาจะมี เวิร์กช็อปต่างๆนานาของ ทาง TikTok นะ ซึ่ง เออข้อมูลแบบเยอะมากเยอะจนแบบโอ้โห ตอนแรก กะว่าจะเขียนให้เสร็จภายในเดือนเดียวไม่รู้จะเขียนเสร็จเดือนเดียวได้หรือเปล่าเนี่ยข้อมูลเยอะมาก แล้วมันก็ ใครที่จะ ทำเองถ้า ยิ่งไม่ไม่ได้ มาศึกษาหาข้อมูลแบบละเอียดนี่ผมว่าโอ้โหงง เพราะมันก็เยอะข้อมูล ผม ยังกำลังเรียบเรียงอยู่เลยว่าจะเริ่มต้นบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามยังไง แต่ว่า ก็คงต้องรีบเขียนแล้วล่ะเพราะว่าเริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนเงินแล้ว <laughs> นะฮะเช้านี้ก็คง พามาดูทะเลกัน เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวช่วงเย็น จะพามาดูอีกทีแต่ไม่แน่ว่าช่วงบ่ายผมไปกินก๋วยเตี๋ยวจะ แวบมาดูด้วยหรือเปล่า เพราะว่าช่วงบ่ายๆคงน้ำลงนะครับผม แต่ น่าจะ ไลฟ์น้อยลงนะช่วงนี้ เพราะว่าน่าจะเริ่มร้อนอย่างที่บอกครับร้อนตัง <laughs> ต้องทำงานแล้ว ถึงไลฟ์ไม่ไลฟ์ผมก็ ต้องมาเดินอยู่แล้ว ถึงจะมีใครดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่คงต้องมาเดินอยู่แล้ว แต่ก็ไลฟ์ไว้นะครับแล้วก็ผมก็จะไปดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปลงไว้ในอีกที่นึงมันลงได้ยาวๆเลย เผื่อวันหนึ่งใครอยากดูบรรยากาศทะเลนะครับก็จะได้เปิดมาดู สำหรับ เช้านี้ก็ ไปก่อนนะครับผม